เอ๊ะ มักจ๋าอ้าวหดขาไปได้ไหมเหลือขาเดียวหนึ่งไง
เหลือขาเดียวเป็นหนึ่ง
เลี้ยง เลี้ยง
เลี้ยงกรอบ เลี้ยงกรอบมา
ลงมา เลี้ยงลงมา
ลงมาเร็ว
เร็วข้างล่างนี่
เร็วมา
ลงมา
มา
ลง
มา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 ไวๆ
มาดิ มาลงมา
หน่อย
เลี้ยงลงมาอ่ะเร็ว
ลงมาก่อนดิ
ลงมาเร็ว
เอาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอาสีเขียวมั่งรางวัลที่สอง
เร็ว ลงมาลงอีก
ม
อีกี เร็ว
ดีจะเอาดีไม่ดี
ลงมา
จิกหน่อยจิกหน่อย เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เร็วลงมาดิลงมา กินอาหารมาก่อน
ลงมา กินหารตา
โอ้ งวดที่แล้วไม่จับอย่างนี้
มาไม่ มา มาเร็ว
งวดที่แล้วไม่จับอย่างนี้นะ
เร็วมาเร็ว
งวดนี้ไม่จับอย่างนี้
มา
ไปตรงนู้น
มาตรงนี้มา
ไป จับหน่อย เร็ว ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับหน่อยเร็วจิ๊บ
เดี๋ยวทำใหม่ดีกว่า
จิกลูกตาไง
เขียนใหม่เลย
อ่ะเอามามาเอามา จิกหน่อยจิกหน่อยไม่ยอมให้ไม่จริง
เดี๋ยวไม่ยอมให้
ไม่ยอมไม่จ่าย
ไม่ยอมมาเอาไม่ยอมกูทิ้งเลยไหมอ่ะมาลงมาเอาเลขไหนมาจิกดิ
เดี๋ยวจะไปเอาของเราไว้ก่อน
เนี่ย ยังนี่อ้าว
<laughs> เขาไม่ยอมให้ยาย
จิกเลย จิก
ครับ
รวยก็ไม่รวย
ไม่ผิดครับ
อาศัยวัดกินไปวันวันหนึ่ง
ครับ ไม่ให้เหรอทำไมไม่ให้อ่ะ
ให้ไหม
ฮะ ให้เปล่า ให้เปล่าล่ะ ทำไมไม่ให้อ่ะ ฮะ ทำไม เครื่องอะไรเงี้ย เครื่อง นะ ซื้อมา รู้ไหม
เดี๋ยวจะซื้อไวๆเดี๋ยวหาซื้อไม่ได้
รู้เปล่า นะ
มองจัง ออก ไม่ชอบบ้างชอบสีแดง
ให้มันอยู่ในปากก่อนเราให้ไปถ่าย แต่ไหมล่ะไอตอนที่เราแย่ไปเนี่ยยังไม่ต้องถ่าย
<laughs> ใช่ เดี๋ยวอ่ะอันเนี้ย
นั่น
เนี่ย
นั่น
แหละ
ไอ้เหี้ยลงเนี้ย
นั่นแหละพี่ นะ
นั่นแหละ
เอาตัวข้างล่างครับ
ฮะ
เอาทีละหมายเลขดีกว่าเนาะ ครับโอเคครับพี่
ตัวแรก
ก็ตัวเก่าอีก
9 9ครับผม
โอเคอย่างเงี้ยชัดเจนเลยครับพี่แบบมันดึงปุ๊บอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ย
ทำไมตัวเก่าอ่ะ
<laughs> แสดงว่าก้าวมาจริงๆ
เนี่ยอยู่นะเดี๋ยว เลี้ยงตัวหนึ่งครับ เลี้ยงครับ ไปเล่นป้ายแล้วแหละ <laughs> เนี่ยแต่โถ่
เลี้ยง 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 โอเลี้ยง
เลี้ยงลงมาล่าง
โอเลี้ยง
เลี้ยงลงมาลงมาเร็วลงลงมา อ่ะมา อ่ะจิกเหมือนจิกเร็ว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเร็ว ตัวหนึ่ง เร็วเร็ว เก่งมาก
เก่งมาก
เก้าอีกแล้วกูว่า <laughs> กูจำได้ในตัวเนี้ยเอาไม่ใช่เหรอเฮ้ย เจ็ดตัว
ตัวที่สองได้ตัวไหนดิ
นี่กำลังจิกอยู่นี่
ได้เจ็ดครับ
ตัวที่สองได้เลข7
ไปยัง
โอเคครับ โอเคใส่กลับเข้าไปใหม่
เอาจิกแล้วจิกแล้ว
เดี๋ยว ยังไม่เอาเดี๋ยวต้องใส่นี่กลับไปด้วย
จิกแล้วจิกไปแล้ว
เอาใหม่ อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย
อ๋อมาจิกจิกดีจังเลยเนาะ
เออ
ตัวนี้ ลองกันสิ
เนี่ย จิกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เขาเอาใหม่
ไม่เอาใหม่เพราะว่ามันยังไม่ครบ10 ใบเพราะเมื่อกี้เลข7เรากำลังดูอยู่ไงพี่
ยังไม่ได้
เออ
เอาใหม่
เอาใหม่
เลี้ยงอ่ะ เอา อะไร อีกนิเลือกดิ
นี่ครับเลือกสิ
อ่ะโอเลี้ยงชอบอันไหนจับออกมาแล้ว
ชอบเสื้อชอบเสื้อเหรอ
ชอบจ้า
อย่างนี้โอ้โห
ไหน ไหนอยู่น่ะ
พี่กระเด็นลงข้างล่าง
ฮะ
ข้างล่างนนครับ
พี่ข้างล่างนู่นไปแล้ว
นี่
กระเด็นไก่จิกกระเด็นเลยครับพอตัวที่สามครับ
มาแล้วครับ
ทันไหม
ครับ
ตันครับ
ทันค่ะ
สาม
3 9 7
9
9973
9 7 3นะครับ
973 673ได้
เอาออกมาเลี้ยงว่า
ครับเรียงก็ได้ครับ
เอาออกมา
ยังจิกได้973
โอเคครับ
เขาหลานเขาอยู่อเมริกาไงเขาส่งไลน์กันไป
ว่าจะขอตะกร้ออันนั้นอยู่นี่ไปไหนไอ้เหมอ
ก็อะไร
ครับ
ไอ้เหล็กเล็กอ่ะ
เลี้ยงครับ
ผมหาอยู่นี่ไง
เร็วมาเร็วออกมา
ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวฝนตกจะยอมเอา
มา เร็ว ออกมา ดิมานี่เอา
ขายหมดไปแล้วของแม่มึง
มา
อันนี้ไม่เหลือมาไฟดับ
นี่ มาเร็ว มา มาลงมา
ง่ายเขาไปเถอะไม่ต้อง
เร็ว
ขายเถอะ
ลงมาดิ ลงมา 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 เร็ว ลงมา เร็ว
ไม่ยอมออกนะ
ไม่ออกเหรอ
เร็ว เร็วไม่ออกไง ฮะ ไม่ออกเหรอ
โอ้โหถ้าเป็นนกบ้านเรานี่บินหนี
ออกไปแล้ว มา ออกมา
เลข
เร็ว
สามอยู่ไหน
เร็ว
เลขสามอยู่ไหน
เร็ว
หลบ
หลบสิ
เร็ว มา ออกมา ออกมา เร็ว
อะไรก่อน
ออกมาเร็ว
973ครับ
มา
ฮะ
ออกมามาเร็ว
9
เร็ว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  น้ำนี่น้ำนี่เร็ว
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
เร็ว
ไม่ออก
เร็วลงมา
อ่ะเดี๋ยวให้โอเลี้ยงออกมาเที่ยว
ออกมา เร็ว หาทางออกไงหาทางออกไงหาทางออกไงหาทางออกไม่เจอไง
ตื่นเต้น โอเลี้ยงตื่นเต้น
มาเร็ว มา นี่ เร็ว
ไว้นี่ก่อนนะจะ
มาดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากจะออกก็หารูไม่เจอไง
เนี่ย หน่อยนะเดี๋ยวถ้าฝนลงแล้วเก็บด้วยนะจะที่ไปไม่ไหว
มาพี่
เมื่อกี้เราจะ
มา มาออกมา มาดิ ไม่มาไงเรา มาดิ
ดีให้
มาด
นี่ไม่อยากให้ออกจังเลย
ิ มา ออกว่า มาลงข้างล่างนี่มา คุยข้างล่างนี่ เหงาอะไรแล้ว เหงาแล้ว เหงาแล้ว เร็วเร็วเลี้ยงเร็วเลี้ยงครับ
เมื่อวานมาเห็นกระโดดดิ้นอยู่คนเดียว
เลี้ยงครับ เลี้ยงครับ
ตอนฝนตก
เลี้ยงครับ
สงสัยอยากออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนเมื่อวาน
ฝนตกไง เลี้ยงครับ หลับแล้วเหรอครับ
ฝนตกผมกลับบ้านแล้ว
เลี้ยงครับ เลี้ยง
ตอนที่พวกหนูมาฝนตกแรงมากพอจะเข้ามานี่ก็
เลี้ยง เลี้ยงซึมแล้ว
หายไปแล้วหายไปแล้วฝนนะ
ซึมแล้วเลี้ยงซึมแล้วอ่ะ ซึมแล้ว ซึมแล้วเครื่องนะ
หันหลังใส่เลย
ฮะ งงง หลับไปแล้ว เลี้ยงเรา
ออกมา ออกมาเที่ยวเร็ว ออกมาเที่ยวเร็ว โอเลี้ยง
เอาหลับเฉย หลับแล้ว
ง่วงแล้ว
ยืนหลับเฉยเลย ไปไหมจะนอนแล้ว โอเลี้ยง โอเลี้ยงหลับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ